เรามาดูวิธีการตัดเย็บเสื้อตัวนี้กันเป็นเสื้อกระดุมหน้าปกบัวมีแขนด้วยนะ แพทเทิร์นเมย์ลงคลิปให้แล้วนะคะ เมย์ใช้เป็นผ้าคอตตอนค่ะ แต่ผืนไม่ใหญ่พอเมย์ก็เลยเอาเศษผ้ามาต่อค่ะ เศษผ้านี้มันก็ตัดเป็นแนวเส้นยาวนะคะ การต่อผ้าเมย์มีคลิปสอนมาให้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็เอาเศษผ้าเนี่ยค่ะ มารีดบนผ้ากาว อันนี้เป็นผ้ากาวค่ะ หงายฝั่งที่มีเม็ดกาวขึ้น เอาเศษผ้าประกบลงไปแบบนี้ ตัดผ้ากาวกับตัวเศษผ้าให้เสมอกัน แล้วเราก็จะไปรีดเลยค่ะ เวลารีดนะคะ เมย์ใช้เตารีดไอน้ำ ค่อยๆกดๆลงไปค่ะ ตรงไหนที่มันย่นนะคะ ก็รีดย้ำๆนิดนึง พลิกอีกฝั่งนึงค่ะ มารีดฝั่งผ้ากาวให้ผ้ากาวติดกับตัวเศษผ้าให้แน่นๆเลยนะ จะได้ไม่หลุด เสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาเย็บต่อกันให้เป็นผืนนะคะ เมย์ก็มาเย็บต่อกับผ้าคอตตอนสีขาว เย็บประกบกันแบบนี้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาไปโพ้งนะคะเพื่อนๆ ใครไม่มีจักรโพ้งก็ซิกแซกได้ค่ะ นี่นะเมย์โพ้งเรียบร้อยแล้ว จากนั้นมาล้มตะเข็บ เราจะล้มตะเข็บมาทางฝั่งผ้าคอตตอนสีขาว เย็บกดมาเลย เรียบร้อยค่ะ เอาแพทเทิร์นมาวางเลยค่ะ ตัดเผื่อเย็บโดยรอบประมาณครึ่งนิ้วหรือหนึ่งเซน อันนี้ชิ้นหน้าค่ะ เอาแพทเทิร์นออก เราตัดสองชิ้นนะ ไปโพ้งที่ไหล่แล้วก็ตะเข็บข้าง อันนี้เป็นตัวสับกระดุมนะเพื่อนๆ เม็ดตัดความกว้างที่ห้าเซน ความยาวเนี่ยตัดยาว ยาวเผื่อๆไว้หน่อย รีดผ้ากาวติดไปเลยค่ะ พับเข้ามาประมาณหนึ่งเซนค่ะ แล้วก็รีด รีดแค่ด้านเดียวนะ เรียบร้อยค่ะ เอาตัวเสื้อที่เราโพงเรียบร้อย เอาสาบกระดุมค่ะ ประกบลงไปแบบนี้ เอาด้านถูกประกบกัน จากนั้นก็มาเย็บติดกันเลยค่ะ เย็บจนสุดชายเสื้อเลย เราเย็บเสร็จแล้วเมย์ก็จะมาล้มตะเข็บค่ะ อันเนี้ยเมย์ล้มตะเข็บมาทางฝั่งของสาบกระดุมนะ หรือว่าผ้าที่เราต่อออกมานะคะเพื่อนๆ จากนั้นเมย์ก็ขอเจียนตะเข็บออกค่ะ เพื่อไม่ให้มันหนาเกินไป เรียบร้อยค่ะ เราทำทั้งสองข้างเลยนะ เสื้อชิ้นหน้าเรามีสองข้างค่ะ มาดูเสื้อชิ้นหลัง ชิ้นหลังเราตัดแบบสันทบนะคะ กลางหลังเราจะไม่ตัดแบบเผื่อเย็บนะคะ จะได้แบบนี้ ไปโพ้งที่ไหล่กับตะเข็บข้าง โพ้งเสร็จแล้วเราก็มาประกอบกับเสื้อชิ้นหน้าค่ะ เอาด้านถูกประกบกัน เย็บติดกันที่ไหล่ทั้งสองข้าง พอเราเย็บติดกันที่ไหล่เสร็จเรียบร้อยรีดแบบตะเข็บค่ะ หมอนรองรีดนี่หลายคนถามนะ เมย์ทำเองนะคะเพื่อนๆใช้เศษผ้าทำไม่ยาก อันนี้ปกเสื้อค่ะเพื่อนๆเอาหนึ่งชิ้นมารีดผ้ากาว ตัดผ้ากาวเสมอกับตัวผ้าเลยค่ะ รีดผ้ากาวติดเลยนะ พลิกอีกฝั่งหนึ่งค่ะ แล้วก็รีด จากนั้นเราเอาด้านถูกมาประกบกัน แล้วก็ไปเย็บค่ะ อันนี้ก็เย็บมาเลยนะคะ ตรงที่เป็นโค้งๆเนี่ยเพื่อนๆใจเย็นๆ ตรงไหนที่เราเย็บไม่ได้นะ เพื่อนก็ยกตีนผีขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยๆเย็บมาค่ะ ตามเส้นโค้ง จากนั้นเมย์ก็จะมาคลิปแบบนี้ค่ะ ตัดผ้าส่วนเกินออกนะ เพราะว่าตอนถ้าเราไม่ตัดอะตอนที่เราพลิกอะค่ะ ผ้ามันจะไปกองข้างในเยอะค่ะ มันจะไม่สวย แล้วก็พลิกเอาด้านถูกออกมา จัดผ้าให้เรียบร้อยค่ะ เมย์แนะนำให้ไปรีดก่อนนะ ตอนที่เราพลิกออกมาเรียบร้อย แล้วก็มาเย็บกดหนึ่งครั้งค่ะ อันนี้ถ้าเรารีดไว้นะจะเย็บง่ายนะคะเพื่อนๆ แล้วมันเป็นผ้าคอตตอนค่ะ มันเย็บไม่ยากเท่าไหร่ สำหรับมือใหม่ใช้ได้เลยค่ะ ผ้าคอตตอนนะ ส่วนฐานปกตรงนี้ค่ะ อันนี้ที่เราจะเย็บติดกับคอเสื้อ ไม่ใช้ไปฝีเข็มห่างค่ะ เราแค่ต้องการเย็บล็อกผ้าสองชิ้นติดกัน ปกเสร็จเรียบร้อย อันนี้ตัวเสื้อนะคะ ที่เราต่อไหล่เรียบร้อย เอาปกค่ะ เอาฝั่งที่เรามีผ้ากาวหงายขึ้นมาข้างบน โชว์ขึ้นข้างบน อันนี้เราก็พับสาบกระดุมค่ะ พับกลับมาแบบนี้ กลัดเข็มหมุดไว้ก่อน ตรงนี้ไม่งงนะ อีกข้างก็เหมือนกันนะคะ วางปกลงไปแบบนี้ค่ะ พลิกสับกระดุมที่เราเย็บต่อไว้เมื่อสักครู่ ทับแบบนี้กลัดเข็มหมุดล็อกไว้ จากนั้นมันก็จะไล่กลัดเข็มหมุดเลยค่ะ เราจะไปเย็บปกติดกับตัวเสื้อ ตรงนี้ก็ค่อยๆเย็บมานะคะ จัดเสื้อจัดผ้าจัดอะไรให้มันเรียบร้อยนะ อย่าให้ผ้ามันพับนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆไม่สะดวกกลัดเข็มหมุดใช้วิธีเนาได้ค่ะ อันนี้เราเย็บมาให้สุดเลยนะฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นผ้ากุ้นค่ะ เมย์จะไปกุ้นคอ เราตัดไปผ้าเกณฑ์เฉลียง อันนี้ของเมย์เส้นเดียวมันไม่ยาวพอเพื่อนๆเมย์ก็เลยต้องต่อไปสองเส้น ใครตัดเส้นเดียวได้ก็ตัดเส้นเดียวไปเลยนะ จะได้ไม่ต้องต่อ อันนี้เราก็มาเย็บต่อผ้ากุ้นค่ะ ตะเข็บมันจะเฉียงเฉียงแบบนี้นะคะ ตัดผ้าส่วนเกินออก แล้วก็ไปรีดค่ะ เมย์ก็จะพับเข้ามาประมาณหนึ่งเซนนะคะ ผ้ากุ้นเมย์ตัดกว้างที่สามเซน ความยาวเนี่ยเมย์ตัดเผื่อไว้ก่อนนะ เรียบร้อยค่ะ คอเสื้อค่ะเพื่อนๆเมย์จะขอคลิปนิดนึงค่ะ คือตัดเข้าไปหาเส้นเย็บนะคะ โดยรอบเลย เนี่ยค่ะ คลิปเรียบร้อย เอาผ้ากุ้นวางลงไปแบบนี้ กลัดเข็มหมุดล็อกไว้ค่ะ ผ้ากุ้นอย่าลืมไปรีดนะ ผ้ากุ้นต้องใช้เป็นผ้าเกณฑ์เฉลียงด้วยนะ เย็บผ้ากุ้นติดกับตัวคอเสื้อเลยค่ะ เวลาเย็บคอเสื้อเพื่อนๆอย่าดึงนะ เดี๋ยวคอจะย้วยไม่สวย ค่อยๆประคองผ้าไป จัดผ้าดีๆค่ะ ตัดผ้ากุ้นส่วนเกินออกค่ะ จากนั้นเราก็พลิกแบบนี้นะ เอาด้านถูกออกมา นะ สับกระดุมเราก็จะพลิกกลับเข้าไปข้างในละ แล้วก็จัดผ้ากุ้นให้ดี นี่พับผ้ากุ้นลงมาที่เราพับรีดไว้หนึ่งเซนนะ พับลงมาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะที่เราต้องใช้เป็นเกรนเฉลียง เพราะมันมีความยืดหยุ่น มันก็จะโค้งไปกับคอเราได้มากกว่า ถ้าเราตัดเป็นเกรนตรงอย่างเงี้ยหรือตามขวางมันจะไม่สวยนะเพื่อนๆ ก็เย็บยาวมาเลยค่ะ โอเค คอเสื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูสับกระดุมข้างหน้าค่ะ นี่นะจัดให้เรียบร้อย กลัดเข็มหมุดล็อกไว้ เราก็จะมาเย็บสาบกระดุมค่ะ เย็บสองข้างเหมือนกันเลยนะ เมย์ทำให้ดูแค่ข้างเดียวนะคะ ตรงนี้ผ้าเริ่มหนาขึ้นนิดนึง เรียบร้อยค่ะ ไปรีดสักนิดนึงเพื่อนๆ แล้วเราก็ตะเข็บข้างมาต่อกันแบบนี้ เย็บติดกันที่ตะเข็บข้าง แล้วก็มารีดแบตะเข็บเลยค่ะ มาดูแขนเสื้อนะคะ ตอนแรกแขนเสื้อมันจะใช้สีขาวล้วนนะ แต่ว่าเศษผ้าไม่เหลือค่ะ ไม่ว่ามันสวยดี เมย์ก็เลยมาต่อนะคะเพื่อน อันนี้ไม่จำเป็นนะ ใครไม่ต่อก็ได้ แล้วเมย์ก็จะไปโพ้งนะคะ โพ้งเรียบร้อยค่ะ เย็บใต้ท้องแขนติดกัน แล้วก็มารีดแบตะเข็บ ปลายแขนตรงนี้เมย์ก็จะพับเย็บแค่นี้เลยค่ะ เมย์โพ้งไว้แล้วนะ แล้วก็ไปพับเย็บแบบนี้เลย แขนเรียบร้อยค่ะ เราแขนมาต่อกับตัวเสื้อ เอาตรงจักระแล้ตรงนี้นะประกบกันเส้นใต้ท้องแขนนะคะ กับตะเข็บข้างเอามาจับให้ชนกันแบบนี้กลัดเข็มหมุดล็อกไว้ก่อน หัวแขนกับตะเข็บไหล่ค่ะ จับให้ตรงกัน ต่อไปเราก็จะไล่กลัดผ้าไปเลยนะคะ เวลากลัดผ้านะเพื่อนๆดูด้วยนะแขนมันจะมีด้านหน้ากับด้านหลัง เสื้อก็มีด้านหน้ากับด้านหลัง เอาด้านหน้าประกบกับด้านหน้า ด้านหลังประกบกับด้านหลังนะคะ อย่าสลับกันไปมาล่ะ แล้วก็ไปเย็บเลยค่ะ เย็บแขนเสื้อติดกับตัวเสื้อ แขนเสื้ออยู่ข้างบนนะคะ ตัวเสื้ออยู่ข้างล่าง แล้วก็เย็บวนมาเลยค่ะ จัดผ้าดีๆนะคะ อย่าให้ย่นนะเพื่อนๆ อย่าให้เป็นจีบ แล้วเราก็ไปโพงให้เรียบร้อย แขนเรียบร้อยแล้วค่ะ ชายเสื้อเมโพงไว้แล้วเมก็พับเย็บนะคะ จากนั้นเราก็ติดกระดุมเลยค่ะ ไปเจาะรังดุมได้เลยนะคะ ตัวเสื้อของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครชอบก็ลองทำตามดูนะคะ ใครทำตามแล้วมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามเมย์ใต้คลิปได้เลยค่ะ